สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรสุภูสุคนครับพี่น้องนะฮะสวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมช่องจ่าทีม Channel อยู่ณตอนนี้นะครับพี่น้องครับ บ่ว่าจะเป็นอยู่ในประเทศเฮานะครับหรือว่าต่างประเทศนะครับพี่น้องครับ พี่น้องทางไกลทางไกลนะครับเป็นอย่างไรสำบายดีบ่น้อนะครับ บ่ไหวก็กลับคืนมาอยู่บ้านเฮานะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับพี่น้องคือเก่าครับพี่น้องครับจ่าทีมนะครับพาพี่น้องมาเอา ควายงามครับพี่น้องครับ นะครับเป็นควายงามที่ ออกจากคอก ท่าและเพชรฟาร์มสาขา2นะครับพี่น้องครับนี่ก็คือ น้องชายนะครับของลุงธนาเยมนะครับพี่น้องครับ เมื่อนี้เฮากะทายถ้ำอยู่ที่ คอกของเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้องครับอันนี้คือคอกโครงการของเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้องครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ด้านหลังนี่นะครับส่วนเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้อง เบิ่มพันล้านอยู่พุ่นนะครับกำลังยืนเบิ่งเฮาอยู่นะครับพี่น้องครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับจ่าทีมพาพี่พาน้องไปชมตัวแรกนะครับพี่น้องครับ มาก่อนอื่นเราก็ต้องทำความรู้จักกันกับเจ้าของควายซะก่อนเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ชื่อตึงนะครับผมของสังกัดของฟาร์มธาราเพชรฟาร์มนี่แหละครับผม
ครับ มือนี้มีมาแบ่งพี่น้องจักโตครับ
มื้อนี้ว่าสิเปิดอยู่5 ตัวครับ
มือนี้มีแบ่งพี่น้องอยู่5 โตนะครับ อยู่นี่มือนี่เฮาทายอยู่นี่
ครับ
คอกเบิ่มนี่จักโต
ตัวเดียวครับ
ทายคือคอกเบิ่ม1โตนะครับ
ครับผม
แล้วก็ไปทายอยู่บ้านเฮา
ครับไปถ่ายอยู่คอกเจ้าของอีก4
อีก4 โต
ตัว
อีก4โตนะครับพี่น้องครับ
ครับ
มาฟังประวัติความเป็นมาของแม่นี่
ครับแม่นี่เป็นสายเพชรอุดรนะครับ ที่สังเกตได้อยู่ปลายหูเขาสียิกมีลูกเล่นลูกบิดนะครับ ยิกนี่สังเกตได้ว่าเป็นสายเพชรอุดรตัวนี้ผสมเบิ่มพันล้านไปครับผสมเบิ่มพันล้านไปตั้งแต่วันที่4 สิงหา ผสมจริงนะครับตัวนี้ข้อดีของตัวนี้คือผสมจริงโค้มโตเบิ่มพันล้านไป แล้วก็มีการรับประกันก็คือว่าถ้าบ่ติด ก็สามารถเอามาโค้มเบิ่ม ได้ตลอดนะครับจนกว่ามัน สิติดก็คือหลายๆรอบเฮา รับประกันในจุดนี้
ครับก็คือเอามาผสมเบิ่มได้เลยนะครับโดยบ่เสียค่าใช้จ่ายจักบาท
มาผสม บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มครับ
ยกเว้น
ยกเว้นค่ารถครับเอามาอีก
<laughs> ค่ารถพี่น้องต้อง เสียมาเองนะครับเด้อนะครับ
ครับ
เบิ้มพันล้านปกติแล้วเราจะผสมอยู่ที่ราคา
10,000 บาทครับ
10,000 บาทนะครับแต่ว่าตัวนี้นี่พี่น้องซื้อไปแล้วนะครับ 10,000 บาทนี่พี่น้อง บ่ต้องเสียอีกเลยครับค่ะพี่น้องถ้ามีการกลับสัตว์แล้วพี่น้องเอาน้ำมันผสมอีกนะครับยกเว้นค่ารถนะครับพี่น้องก็เสียเอาเองค่ารถเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งนะครับจุดเด่นของควายตัวนี้ไล่ไปตั้งแต่หน้าตาครับพี่น้อง สายเดียวกันนะครับนะตึง
สายเพชรอุดรครับ
เป็นสายเพชรดอนลักษณะ วิธีการสังเกต
ปลายหูหยิกนะครับ
ปลายหูบิดนะครับพี่น้องครับปลายหูบิดนะครับพี่น้อง
สายเพชรอุดรนี่ ครับ ครับมีลูกเล่นลูกหยิกครับเพชรอุดรเพิ่นสิมาสุดนี้
ตาแต้มแก้มจ้ำเนาะ
แม่นครับตาแต้มแก้มจ้าน
ข้ออ่อง
ครับผมข้ออ่อง
ข้ออ่อง
ถุงเท้าขาว
ถุงเท้าขาวนะครับพี่น้องเบิ้งบักพร้าวเพิ่น
ครับ ครับ
ถึงจับข้อเพิ่นเชิดขึ้น เบิ้งเอิกบักพร้าวเพิ่นนะครับ บ่ย้อนบ่ย่านนะครับเป็นร่างผึ้งเป็นหมอกระทะ สวยงามนะครับพี่น้องครับเบิ้งเล็บแข้งเล็บขานะครับพี่น้อง แข้งขานี่ ดีนะครับพี่น้องครับเบิ้งกีบเล็บกีบเท้าเพิ่นกีบใหญ่นะครับพี่น้อง เป็นควายที่ลักษณะกีบใหญ่นะครับเป็น กระโปรงข้าวเนาะน่ะตึงเนาะ
ครับกระโปงเผา
แข้งขากะใหญ่
หางกะลาม
นะครับ เดี๋ยวเฮาไล่เบิ่ง
หางลามกกหามใหญ่
กว้างนะครับพี่น้องครับเป็นควายที่ ไล่หนาลึกดีนะครับพี่น้องครับ ไล่หนาลึกดี เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งนะครับช่วงลำโตของเพิ่นนะครับ สังเกตควายอ่างสังเกตจังไดนะครับพี่น้องเบิ่ง นะครับแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนเทิง กับส่วนใต้นะครับระหว่างพื้นถึงท้องนะครับ ถ้าส่วนเทิงหลายกว่าส่วนใต้แสดงว่าควายแม่นั่นอ่างใหญ่นะครับพี่น้องครับเบิ่ง พี่น้องตัดสินใจนะครับ ล่ามมาทางท้ายนะครับพี่น้อง เบิ่งท้ายเพิ่นนะครับ อาหารถ่ายมาดูล่ะ ลูก เบิ่งทางท้ายนะครับพี่น้องครับ ถ่ายใหญ่นะครับพี่น้องครับเบิ่งถ่ายใหญ่นะครับเบิ่งลักษณะการย่างนะตึงจุงเพิ่นย่างนะครับ ประกันตามนี้ทุกอย่างเนาะนะตึงเนาะ
ครับผมประกัน
ครับประกันทกประกันถอน นะครับบ่ทกบ่ถอนพี่น้องเบิ่งลักษณะควายงามนะครับพี่น้องครับ เบิ่งลักษณะควายงามเวลาเพิ่นย่างเนี่ยนะครับเท้าหลังจะไปแทนที่เท้าหน้านะครับเด้อพี่น้อง นะตึงจูงย่างอีกรอบนึงครับ พี่น้องรับชมนะครับ เท้าหลังเดี๋ยวนะให้พญาเท้าหลังจะไปแทนที่เท้าหน้านะครับ อาจจะบ่เป๊ะซ้ายเป๊ะขวานะครับห้อยจะทับกันนะครับพี่น้อง บ่ทกบ่ถอนเนาะนะตึงควายแม่นี่
บ่ทกครับขาปกติดี
นะครับลูกที่เท่าใดครับนะตึงในท้องตอนนี้
ลูกที่สองครับกำลังท้องสองอยู่ครับ
ลูกสองในท้องนะครับเนาะ
แมนครับ แมนครับกำลัง
กะโค้มเบิ่มไปแล้วกะประมาณ เดือนกว่า
ครับผมเดือนกว่า
เนาะครับเนาะเพราะว่าผ่านวันที่4กันยามาแล้ว
ประมาณเดือน
นะครับเดือนกว่านะครับพี่น้องครับ สวยนะพี่น้อง
ครับ ส่วนสูงกับ100ประมาณ 141ครับ
ส่วนสูง 141นะครับพี่น้องครับส่วนสูง141นะครับ
บวกลบ
เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับบ่ต้องเว้าหลายย้ายห่าง เปิดไว้หลายไปไหนครับนะตึงครับ
ตัวนี้เปิดอยู่ที่ 180,000 ครับ
180,000 บาทนะครับพี่น้องครับผสมจริงเบิ้มพันล้านนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับผสมจริงเบิ่มพันล้านหายากครับ
แมนอีหลีนะตึง
ครับผม
สมจริงเบิ้มพันล้านนี่หายากนะครับ นี่เบิ้งชัดๆกันเลยครับพี่น้องครับนี่คือ แม่ควายนะครับเดี๋ยวเขาเบิ้ง นะตึงเปิดไว้ที่ 180,000 บาทนะครับ
ครับ
เบอร์โทรติดต่อนะครับนะตึง
0811843591
ครับพี่น้องครับของนาตึงนะครับพี่น้องครับนาตึงเป็นน้องชายของลุงเยมนะครับพี่น้องครับ นะครับผู้ใดสิไปมากระโทรมาเบอร์นี้สักก่อนเนาะครับนาตึงเนาะ
ครับ ได้ครับดีครับ
ครับพี่น้องครับนี่ครับตัวแรกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะเทียมภาพพี่น้องไปเบิ่งอีก4ตัวนะครับอยู่ อีกคอกหนึ่งนะครับพี่น้องครับเป็นของนาตึงคือกัน นะครับพี่น้องครับ
โอเคครับ
โอ้ยาวครับครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับ ครับพี่น้องครับมาพอตัวที่สองครับ ซื้อหยังครับนาตึงตัวนี้
แม่น้ำหนึ่ง
แม่น้ำหนึ่ง
ครับผมซื้อแม่น้ำหนึ่ง
ส่วนสูงอยู่หลายเป็นไงครับนาตึง
ตัวนี้ส่วนสูงอยู่ที่142ครับ
142
ครับผม
สถานะเพื่อนเป็นยังไงครับ
ตอนนี้ผสม เบิ่มไปแล้วได้12มือครับ ผสมเบิ่มพันล้านไปได้12มือ ส่วนลูกเพิ่นนี่เป็นลูกของ500,000
สองเจ้า 500,000
500,000 ครับได้5 เดือนแล้วลูกสาวเพิ่น
โอ้มีลูกสาวพ่วงนะครับ
ครับสูงลูกสาวสูงมาก
ลูกสาวสูงหลายปานใดแล้วครับ
สูงอยู่ที่110 เส้นแล้วครับตอนนี้
โอเค
5 เดือนนี่ได้ 110 เส้นแล้ว
เดี๋ยวเรามา ทำความรู้จักกับแม่เพิ่นก่อน
ครับผม
นะครับ
แม่เพิ่นนี่เป็นสายเพชรดำครับ
สายเพชรดำแม่นบ่ครับนาตึง
แม่นครับสายเพชรดำ
เดี๋ยวให้เบิ่งอัตลักษณ์แม่เพิ่น
ครับ
นะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับครบเนาะ
ครับ
พี่น้องเบิ่งนะครับตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่อง นะครับข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับ พี่น้องเบิ่งเอื้อบักผ่าเพิ่นนะครับเป็นหมอกระทะสวยนะครับสวยงาม นะครับวงเขาตึงคมหนาลงนะครับ วงเขานะครับพี่น้องครับเป็นเขาพระจันทร์นะครับเขาวงพระจันทร์สวยงามนะครับ ล่ามานะครับน้ำตนโตนะครับ เบื้องท้ายนะครับเดี๋ยวจะเทียมเบื้องท้ายกันนะครับพี่น้อง เพิ่นตื่นจ่าเทียมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนั้นตึงจูงยางให้เบื้องนะครับมา บ่ทกบ่ถอนนะครับเนาะ
บ่มีทุกข์ครับผมขาปกติ
โอเค ให้ย่างให้เบิ่งเลยนะครับ
หางกับปกติ รับประกันตำหนิทุกอย่าง
ประกันตามนี้ทุกอย่างนะครับ
ครับผม
ผสมเบิ้มพันล้านไปแล้ว12 มื้อเนาะนะตึงเนาะ
แม่นครับผสมไปแล้ว12 มื้อ
ผสมเทียมนะครับใบหลอดครบ
ครับใบหลอดครบ
ใบหลอดครบนะครับมาเบิ่งการทรงลูกของแม่เพิ่น นะครับลูกตัวนี้เป็นลูกของ500,000นะครับ
ครับลูก 500,000
เจ้า 500,000หรือว่าปัจจุบันก็คือล้าน500,000นะครับพี่น้อง นะครับสังกัดวิไลฟาร์มนะครับเบิ้งนะครับการถ่ายทอดพันธุกรรมของเพิ่นนะครับเบิ้งลักษณะเงาถ่าย นะครับ ถ่ายเต็มนะครับพี่น้องครับแล้วยิ่งมาใส่เบิ่มพันล้านนะครับรับรองได้เลยว่า ออกมาเนี่ยถ่ายสวดจู้กู้ครับพี่น้องครับเพราะว่าเบิ่มพันล้านเพิ่นทรง นะครับเรื่องถ่ายเด่นอยู่แล้วนะครับพี่น้อง สวยนะครับเบิ่งลูกเพิ่นนะครับ นี่นะครับลูกกับบ่ทกบ่ถอนนะครับลูกสวยตอนนี้ส่วนสูงลูกเท่าไหร่ครับนาตึง
110เลยครับ
110 เส้นนะครับพี่น้องครับอายุ5 เดือนนะครับส่วนสูงมาแล้ว110 เส้นนะครับพี่น้อง เอาพี่น้องครับ นาตึงโคมนี่เปิดหลายบันไดครับนาตึง
โคมนี่เปิด 230,000 ครับ
230,000 บาทนะครับพี่น้องครับก็คือซื้อ2ได้ 3นะครับก็คือรุ่นในทองอีก
ครับ ครับรุ่นในท้อง
นะครับพี่น้องครับ
แต่ว่าในท้องก็เพิ่งได้12 มื้อ
ครับตอนผสมนี่เพิ่นขึ้นเป็นสัตว์ชัดเจนป่ะครับนาตึง
ชัดเจนครับน้ำเมือกออกหลาย
ลักษณะการเป็นสัตว์ของเพิ่นเนี่ยควายตัวเนี่ย
มัน
เป็นสัตว์ชัดเจน
ครับเป็นสัตว์ชัดเจน
นะครับสังเกตบ่ยากกันป่ะครับนาตึง
สังเกตบ่ยากครับเพราะว่าเพศมันสิบวมแล้วก็มีน้ำเมือกออกหลาย แล้วก็นิสัยเขาก็สิเป็นคึกคะนองถ้าเกิดช่วงที่เขาเป็นสัตว์เนาะครับเนาะ
ครับได้ขันบ่เป็นสัตว์หูดีป่ะครับนาตึง
แม่นครับหูครับหูบ่มีหยังครับ
หูดีกินหญ้าเก่งป่ะครับควายแม่นี่
กินหญ้าเก่งครับไปลามไสนี่ก็เกลี้ยงเบิด นิสัยดี
เอาพี่น้องครับ ผู้อยู่ทางไกลทางไกลนะครับอยากเขามาชมตัวจริงก่อนก็ได้นะครับพี่น้องครับ พี่กัดคอกเฮาฟาร์มเฮานะตึงตอนนี้
พิกัดนี่อยู่ อำเภอกุชินารายครับ อำเภอกุชินารายบ้านโนนสวรรค์ทางเข้าบ้านหนองหางนี่แหละครับ อยู่หลังโรงเรียนเส้นย่อ
ครับผมก็คือ พี่น้องไปบ่ฮอดมาบ่ถึงนะครับก็โทรมาก่อนนะครับว่าอยู่หม่องใด นะครับคร่าวๆจะเทียมพระมานี่ก็คือทางเขาวัดวังค่ำนะครับพี่น้องครับ เลี้ยวทางเขาวัดวังค่ำมาแล้วโทรหาได้เลยเพราะว่าอยู่อีกบ่ไกลนะครับพี่น้อง มาชมตัวจริงก่อนได้นะครับพี่น้องครับ มาถึงนะถึงเพิ่นก็อยู่คอกอยู่ฟาร์มนี่แหละครับพี่น้อง อยากมาชมตัวจริงโคมนี่เปิดอยู่ที่ 230,000 บาทนะครับพี่น้องครับโทรมาต่อรองได้นะครับนะถึงเนาะ
ครับต่อรองได้ครับถ้าเกิด มารับเองก็มีราคาพิเศษให้ครับลดให้ได้
ครับคันบอกว่ามาจากช่องจ่าทีม Channel ด้วยครับนะตึง
ครับกับราคาพิเศษให้เลยครับ
พิเศษไปอีกนะครับเบื้องนุ่มนะครับนุ่มสวยนะครับพี่น้อง
ครับต่อรองได้ครับต่อรองได้
นมดีสีเต้านะครับสวยนะครับพี่น้อง โอเคครับไปโตต่อไปครับพี่น้องครับพี่น้องครับมาโผล่โตต่อไปครับซื้อยังครับนาเตือง
ซื้อพี่กุลครับแม่พี่
น้องพี่กุล
ครับน้องพี่กุล
อายุครับนาเตือง
อายุ2 ปีกว่าแล้วครับ
2 ปีกว่าเป็นสายใดครับ
พี่กุลนี่เป็นสายเพชรอุดรครับ
เพชรอุดรนะครับส่วนสูงเพื่อนล่ะครับนาเตือง
ตัวนี้อยู่ที่135ครับ
อยู่ที่135 เซนนะครับ
ครับผม
มาเบิ้ง
ตอนนี้สถานะตอนนี้ท้องเบิ้มพันล้านแล้วอยู่ที่ เดือนครึ่งครับผมผ่านรอบไปแล้วเดือนครึ่ง
โอ้ทองแล้วบ่ครับนาตึง
แม่นครับท้องแล้วพอดีเพิ่นขึ้นเร็ว
โอ
เป็นสัตว์เร็ว
้ประกันทองกันบ่ครับนี่
<laughs> ประกันท้องครับตัวท้อง
ประกันทองอุลตราซาวด์แล้วเรียบร้อย
แม่นครับอุลตราซาวด์แล้วเรียบร้อย
ก่อนสิเอากะมาอุลตราซาวด์ใหม่อีกรอบได้เนาะครับนาตึงเนาะ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งอัตลักษณ์กันโอ้ตาแต้มแก้มจ้ำสวยครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ สมกับเป็นแม่เพิ่นสายเลยนะครับ
เพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรมาเบิ่งอัตลักษณ์สายเพชรอุดรกันปากใหญ่นะครับพี่น้อง เบิ่งปากนะครับปากใหญ่นะครับพี่น้องครับ เทียบได้เลยนะครับปากใหญ่นะครับตาโป นะครับตาใหญ่นะครับพี่น้องครับกระบาลเปิด นะครับเบื้องอ่องนะครับพี่น้อง อ่องนะครับล่ามลงมาบักเผานะครับแข้งขาเก็บเล็บเก็บเท้าอู้ยืนสวยครับ เอาพี่น้องครับเบื้องเล็บเพิ่นนะครับ บ่ทกบ่ถอนนะครับนะตึงเนาะ
บ่ทกครับรับประกันตำหนิครับทุกอย่าง
ประกันตามนี้ทุกอย่างนะครับ
ครับ
ข้างใน ท้องแล้วนะครับพี่น้องครับ อู้เนื้อหนังดีครับกล้วยตัวนี้เบิ่งเนี่ยพี่น้องยัง ย่นย่นอยู่เลยนะครับลำคอเพิ่น
ครับยังสิสร้างไปได้อีกหลายครับยังสิใหญ่กว่านี้หลาย
ใหญ่ไปได้อีกเนาะน่ะตึงเนาะเอาเบิ่งถ่ายครับพี่น้องครับให้เบิ่งถ่ายก่อนเด้อ
ครับ
พี่น้องเบิ่งถ่ายก่อนครับ โอ้ถ่ายใหญ่ครับพี่น้องกล้วยแม่นี่ เงาหางก็ใหญ่เนาะโอ้ใส่เบิ่มเข้าไปแห้งสิระเบิด นะครับ
แม่นครับระเบิดโคกสางไปสวยไปได้อีกไกล
เอาพี่น้องครับนี่แหละครับนี่คือ น้องพี่กุลนะครับสถานะตอนนี้ท้อง เบิ่มพันล้านนะครับประกันท้องอยู่ที่1 เดือนครึ่งนะครับพี่น้องครับ ซื้อไปนี่บ่ต้อง ไปพะวงหน้าพะวงหลังว่ามันสิ ได้ลูกบ่ได้ลูกนะครับตอนนี้นี่ท้องแล้วนะครับแล้วก็เป็นพ่อพันธุ์ดังนะครับเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้องครับมีใบมีหลอดเอกสารครบนะครับ นาตึงเปิดไว้หลายปานไหนครับ
ตัวนี้เปิดอยู่ที่ 180,000 บาทครับ
180,000 บาทต่อรองได้นะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
ถ้าหอดคอกหอดฟาร์มคุยกัน
แม่นครับมาคุยกันราคาคุยกันได้ครับผม
นะครับโทรมาคุยกัน นะครับเบอร์โทรศัพท์จ่าทีมจะขึ้นไว้ให้พี่ให้น้องนะครับอยู่ที่หน้าจอนะครับ พี่น้องบ่ยากหาปากกามาจดนะครับเบิ่งเบอร์แล้วก็โทรมาได้เลยนะครับพี่น้องครับ ประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับพี่น้องใครอยากได้นะครับนำเชื้อนะครับแยกเพศเบิ่มพันล้านนะครับแล้วก็นำเชื้อร่วมเพศนะครับติดต่อมาได้ที่จ่าทีมนะครับพี่น้องครับ เบอร์โทรจ่าทีมจะขึ้นไว้ให้ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับสามารถเข้าไปเบิ่งได้เลยนะครับ พี่น้องหมอผสมทางอุดรสกลหนองบัวลำพูหนองคายนะครับหมอผสมเทียม อยากได้นำเชื้อเบิ่มพันล้านนะครับไม่ว่าจะเป็นร่วมเพศแยกเพศนะครับติดต่อมาได้ที่จ่าทีมได้เลยนะครับพี่น้องเบอร์โทรใต้คลิปนะครับพี่น้องครับ โอเคครับนะตึงไปเบิ่งโตต่อไปครับพี่น้องครับมาเบิ่งโตต่อไปครับพี่น้องครับ ตัวนี้ซื้อหยังครับนะเตือง
ซื้อน้องกฐินครับ
น้องกฐินอายุเพิ่นหลายปานใดครับ
กฐินนี่อายุได้18 เดือนแล้วครับ
18 เดือนส่วนสูงเพิ่นละครับนะเตือง
ส่วนสูงอยู่ที่130 ถึง 31ครับ
131นะครับประมาณนี้เนาะ
ครับประมาณนี้
สายเพิ่นเด้อครับนะตึงเราก็
กฐินนี่เป็นลูกของปานซีพีครับ
เป็นลูกสาวปานซีพี่
สาย ครับผมสายพอนะปานซีพีสายแม่กับเพชรอุดรล่ะครับ
สายแม่เพชรอุดร
ครับ
นะครับแม่เพิ่นส่วนสูงหลายปานใดครับนะตึง
แม่เพิ่นสูง145ครับ
สูง145นะครับตอนนี้อายุ18 เดือนความสูงมาแล้ว131 เซน
ครับผมแม่นครับถูกต้อง
มาเบิ่งอัตลักษณ์กันเลยครับพี่น้องครับเข้ามาใกล้ นะครับตาแต้มนะครับเบิ่งก่อนนะครับ ตาแต้ม ยังเป็นสีข้วยหน่อยอยู่เนาะสีเหลืองอึมหุยอยู่เนาะนะตึงเนาะ
แมน แมนครับยังเป็นสีเหลืองอยู่
พี่น้องครับเพิ่นเล่นขี้ตมนะครับเด้อก็สิเห็นล่างๆในจักหน่อยนะครับเพิ่นเล่นขี้ตมเมื่อกี้นี่ นะครับแก้มจ้ำนะครับชัดเจนนะบ่ครับขาวๆ นะครับข้ออ่องนะครับเงยหน้าขึ้นดูกระถิน ข้ออ่องนะครับแตก2-3อ่องนะครับพี่น้องแข้งขา นะครับ เอิกบักพร้าวใหญ่กว้างนะครับพี่น้องครับแข้งขาเป็นยังไงครับ กีบเล็บกีบเท้าดีเบิร์ดนะครับนะตึงแข้งขาก็ใหญ่ดีนะครับประกันทกประกันถอน
ครับแมนครับกีบเล็บปกติดี ครับแมนครับประกันตำหนิ
ตามนี้ทุกอย่างนะครับประกันเบิร์ดนะครับพี่น้องครับสี่โค้งสวงสุดนะครับขาทกขาถอนนะครับ
ครับทุกอย่าง ครับ ครับผม
ให้เบื้องท้ายนะครับโอ้แม่สาวแม่นี่ พี่น้องครับหันซื่อนี่ เพศใหญ่ๆอย่างสีนะครับพี่น้องครับสังเกตสัตว์ง่ายๆครับพี่น้อง นี่โอ้โอ้ตายตายตายสิทธิ์จ่าเทียมแหละพี่น้อง นี่ครับเพศใหญ่ๆนะครับสังเกตเอาไปสังเกตสัตว์ง่ายๆนะครับพี่น้องครับ ให้เบิ่งโดยรวมนะครับเบิ่งทางผุนดีกว่ามันจังบ่ย้อนแสง เบิ่งท้ายนะครับพี่น้องเบิ่งท้ายดีๆแข้งขาหลังนะครับ นมดีสีเต้านะครับพี่น้อง
ครับ
นะตึงวนเพิ่นมาทางนี้จูงเพิ่นเบิ่งยางเบิ่งนะครับ นะครับพี่น้องขาถกขาถอนบ่มีนะครับพี่น้องครับเบิ่งลักษณะการยางของควายงาม นะครับขาหลังสิไปแท่นทีขาหน้านะครับปุ๊บ บ่เป๋ซ้ายเป๋ขวานะครับพี่น้องครับนี่คือ อนาคตดีครับควายแม่นี่เบิ่งนะเห็นบ่นั่น ยางขึ้นนางสาวไทยนี่ครับ โอ้สวยโอ้ เอาอยากฟังราคาแล้วครับนะตึงเปิดไลฟ์ไปนะครับ
ตัวนี้เปิดอยู่ที่150,000 บาทครับ
150,000 บาทต่อรองกันได้คือเก่า
ต่อรองได้คือเก่าครับ
ครับหนาคอกหนาฟาร์ม
ครับผม
นะครับโทรมาคุยกันหรือว่ามาหากัน
ได้เลยครับ
ผ่านไปผ่านมาอยากแวะมาเล่นน้ำกันก็ได้เนาะนะตึงเนาะ
ได้เลยครับเขามาเยี่ยมชมได้ตลอดเวลาครับ
ครับแล้วก็ บอกว่ามาจากช่องจ่าทีมนี่
ก็ราคาพิเศษแน่นอน
พิเศษไปอีกครับพี่น้องเอา
ครับผม
นี่แหละครับ เบอร์โทรก็ อยู่หน้าจอนะครับพี่น้องเด้อนะครับ น้าตึงเลี้ยงควายมาจักปีแล้วครับ
ควายนี่ประมาณ 4-5 ปีครับแต่ว่าเลี้ยงงัวมาโดน
ตะกี้เลี้ยงงัว
แม่นครับเลี้ยงงัวมาโดนเลี้ยงงัวมา17 ปีแล้วครับ
ครับบอกเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยพี่น้อง เป็นหยังคือเปลี่ยนจากงัวมาเป็นควาย
กะ ควายนี่มันเลี้ยงง่ายกว่าเนาะครับคือมันบ่เลือกหญ้า งัวนี่สิเลือกหญ้ากว่าควาย มันก็เลยเลี้ยงง่ายกว่าแล้วก็มันอาบน้ำเวลามันอาบน้ำนี่เฮาก็ได้มี เวลาอยู่กับมันมีความสุขอยู่กับมัน มันก็เลยหาความสุขได้ หลายกว่ากับงัว
ครับ
ตามความคิดของผม
ครับที่สำคัญนะครับเวลาเฮาจำหน่ายออกขายออกเนี่ย
แม่นครับแม่น
นะครับ
แม่นเวลา
ควายก็เป็นราคาหลายกว่างัวแม่นบ่ครับน้าตึง
ครับราคามันหลายกว่า ถ้าเฮาสิอิงตลาดปัจจุบันเนาะครับเนาะ
นะครับ ครับ
อิงตลาดควายงามปัจจุบันนี่ก็แน่นอนล่ะราคามันสูงกว่างัว
ครับผมแล้วอนาคตน้าตึงลองวิเคราะห์
อนาคตตลาดควายนี่
ราคาควาย
มัน ตันยากอยู่ครับมันบ่คือ กับตลาดงัวงามแต่สมัยก่อนดอก มันสิคนละอย่างกันเลยคนละพื้นฐานกันพื้นฐานการ พัฒนาควายมาควายมันยังพัฒนาบ่ทันสิ้นสุดอยู่ยังบ่ทันได้ ใกล้ที่สิหยุดง่ายๆยังพัฒนาไปได้อีกหลายครับ
ไปได้อีกแม่นบ่ครับน้าตึงเพราะว่าเพิ่งเป็นแค่ช่วงเริ่มต้น
พัฒนาควายไทยนี่ไปได้อีกหลายปีครับหลายหลายอีกนานครับอีกนานตลาดควายงาม ยาวนาน ยังบ่ทันได้
นะครับ
มีทีท่า
แต่กี้น้าตึงก็เลี้ยงงัวหู
แม่นครับ
งัวหูน้าตึงมีชื่อหยังก่อนนะครับดังๆเฮาแต่กี้
สมัยแต่เก่าก็มีขุนแผนมีโลนันโด พ่อพันธุ์เนาะครับ
ครับ แดงจักรวาล
ขุนแผนโลนันโด หลายโตครับห่างทองแดงจักรวาล
มาริโอก็แม่น
แม่นครับที่มาอยู่นำ
พี่น้องครับ นี่คือ หลักคิด ที่เฮาปรับเปลี่ยนมาเลี้ยงควายก็คือมัน ตอบโจทย์ได้ดีกว่าเนาะน้าตึงเนาะแล้วมันก็เลี้ยงง่ายกว่า
แม่นครับ ครับ เลี้ยงง่ายกว่าบ่เลือกหญ้าควายบ่เลือกหญ้าเลี้ยงสบายอาบน้ำเฮาก็พานไปอาบน้ำมีความสุขกับมันได้
นะครับ ราคามันก็ขึ้นตลอด ครับ โอ้ยคักๆพี่น้องครับ เอาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนี่ แม่นี่นะครับลูกปานซีพีนะครับพี่น้อง
ปานซีพีครับ
ลูกสาวปานซีพีเบิ่งถ่ายเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับ ถ่ายใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับพี่น้อง อันนี้เบิ่งนะครับ หางยาวนะครับพี่น้องครับกีบเล็บดี นมสวยนะครับ ส่วนสูง131เนาะน่ะตึงเนาะ
ครับประมาณนั้นครับ
เปิดที่แล้วค่ะ
ตัวนี้เปิดที่ราคา 150,000 บาทครับ
150,000 บาทนะครับพี่น้องโทรมาต่อรองกันได้นะครับ
ครับ ครับ
พิกัดเท่ากับวัดวังค่ำนะครับพี่น้องครับ
ทางเขาวัดวังคำ
ทางเขาวัดวังค่ำ
ครับ
นะครับ
อยู่ หลังโรงเรียนเส้นย่อกุชินาไร่ล่ะครับ
ครับ เอาพี่น้องครับพี่น้องผู้ใดที่เขามารับชมแล้วนะครับก็ รบกวนนะครับพี่น้องนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับช่องจ่าทีม Channel ไว้ในเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับจ่าทีมกับจิพาไปหาควายงามง่วงงามนะครับ เปิดราคานะครับให้พี่ให้น้องได้ แบ่งปันกันนะครับไป พัฒนาต่อยอดนะครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่ ต้องการนะครับอยากให้จ่าทีมไปถ่ายทำให้นะครับก็ติดต่อมาที่เบอร์ของจ่าทีมนะครับพี่น้องครับอยู่ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับก็ ติดต่อจ่าทีมมาเลยนะครับมาโทรมาคุยกันนะครับพี่น้องครับก็ นะครับพี่น้องก่อนจากกันมื้อนี้นะครับพี่น้องครับจ่าทีมก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่กำลังรับชมช่องจ่าทีม Channel อยู่ณตอนนี้นะครับให้พี่น้องนะครับร่ำๆรวยๆนะครับมันหมานนะครับพี่น้องครับ มีเงินใส่ตลอดปีนะครับนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนะครับนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนยามแกว่งแขนขอให้ได้เงินล้านนะครับประกอบกิจการใดก็ขอให้สม มัดมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับพี่น้องเด้อนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องจ่าทีมกับน้าตึงนะครับก็ สิขอจากลาพี่น้องนะครับไปแต่เพียงแค่นี้นะครับพี่น้องครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ